สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นขั้นตอนของการต้มผงทำฝรั่งแช่บ๊วยสำเร็จรูปนะคะ ผงทำฝรั่งแช่บ๊วยสำเร็จรูป 1 ซองนะคะ น้ำหนัก 100 กรัมนะคะ กลิ้งฝรั่งได้ครั้งละ 30-40 กิโลนะคะ เราจะใช้น้ำนะคะปริมาณ 800 มิลลิลิตร ต่อผงทำฝรั่งแช่บ๊วยสำเร็จรูป 1 ซองนะคะ ขั้นตอนก็คือเมื่อเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เทผงทำฝรั่งแช่บ๊วยสำเร็จรูปลงไปนะคะ ตั้งให้เดือดนะคะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ พอเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เพื่อที่จะนำไปกลิ้งฝรั่งแช่บ๊วยต่อไปค่ะ